อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เอาวันนี้มาดูผู้จัดการมาแล้วนะ ผู้จัดการมาตรวจงานแล้วช่วงนี้ ได้รถใหม่นะ เอ ที วี ครับร้อยห้าสิบแรงม้านะ ช่วงนี้ได้รถใหม่ครับไม่ไม่จับแน่นอนรถหกล้อดำนะไม่จับช่วงนี้ไม่วิ่งดิน ช่วงนี้เขาจะมีความสุขกับรถใหม่เขานะ นู่นกำลังมาอยู่หน้ารถน้องฟอร์ดนะ เดี๋ยวมาดู นี่ โอ
อ้าวไม่ได้ทางเขาออก
้
ฮะ
<laughs> ไหนครับ
ไม่ได้เป็นทางเขาออกไง
นู่น หมดละมั้งที่สิบปิง โอ้ เพื่อน โอ้ อ่ะ ชมกันต่อนะ นี่น้องฟอร์ดรับจบคนเดียวครับ ทำทางนะ โอ้ โอ้ <laughs> สับยกดำเลยครับ นี่นะชมกันใกล้ๆนะ นี่ เรียบร้อยครับ นี่ เอาอีกอ่ะ ยังไม่หยุดครับ เอาวิ่งได้จนสว่างเอา ไม่ต้องกลัวครับ กลางทุ่งนาเลยนะ นู่นนะถอยไกลอยู่นะถอยรับดินครับ อ่ะ เทไปเรื่อยๆนะ น้องฟอร์ดรับจบเลยวันนี้นะ เอ เอาสับระเบิดสับระเบิด นี่ แปดแปดนะ ไม่ ไม่ เรียบร้อยครับ ถอยรับดินนะ นู่นเลย เกือบเสร็จแล้วครับ โอ้ ขาเริ่มลากแล้วนะ มา ป๋าเด่นได้ท่อมาใส่แล้วนะแกจะใส่ท่อตรงไหน จะดูก่อน ใส่ท่อตรงนี้บ่ มาแล้วนะนู่นนะ งามเหมือนกันเลยเนาะ
โอ้
ใส่ตรงไหนครับท่อนี่
โหจากนู้นหลังเฉลย
เออ
มานานางเล็ก
โอ้
ไม่งั้นเราไม่มีที่ไป
ปาด ข้าว
เราปิดตรงนั้นไม่ให้น้ำมันเข้ามาปุ๊บเวลาน้ำนี่มามันไม่มีที่ออก
เออ
เลยต้องซื้อมาใส่ตรงนั้นตรงหลังเฉลยนั้นออกไปนู่น
ครับเลี้ยวไปนู่น นี่ต้องแก้นะ บริหารครับ พรุ่งนี้เราก็จะลง ทีมใหญ่ลงแล้วนะพรุ่งนี้วิ่งงานเที่ยวปกติครับลอกนา อีกไม่ยาวนะเดี๋ยวก็หมดแล้ว อีกประมาณ สามสิบเมตรมั้งถึงอยู่บ้างสามสิบสี่สิบเมตรครับ หมอลำคณะดังนี่วันนี้มา แสงทองแสงทอง อืม